สาวเวียดนาม ทุ่มสองแสนบาท ศัลยกรรมใบหน้าเหมือน ลิซ่าblackpink เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของสระเอแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับ สาว ลิซ่า ลาริสา มโนบาล หรือที่รู้จักกัน ในนามของ ลิซ่า จากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลี และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆค่ะ ทั้งเต้นเก่ง ร้องเพลงเก่ง ถ่ายรูปก็สวยๆเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ โดยอินสตาแกรมของลิซ่านั้นมียอดผู้ติดตามครบ ห้าสิบ ล้าน follower เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่าสาวชาวเวียดนามคนหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับของลิซ่าได้ควักเงินกว่า สองแสน บาทเพื่อศัลยกรรมใบหน้าตัวเองให้เหมือนกับลิซ่า แต่หลังจากที่เธอได้ทำมาแล้ว ชาวเน็ตต่างบอกว่า เธอก็ยังไม่เหมือนลิซ่าอยู่ดี แต่ก็มีบางมุมที่แอบคล้ายลิซ่าอยู่